อ่าก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาใช้ Tor เหมือนเดิมนะครับ แต่จะเป็นการใช้ Tor โดยไม่ใช้ตัว Tor browser นะครับ ผ่านเราจะใช้ผ่านตัว Mozilla Firefox บน Linux กันนะครับ <coughs> เพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลาก็เริ่มกันเลยนะครับ เราจะใช้คำสั่ง git clone นะครับ ซึ่งง่ายๆครับผม copy มาเลยครับเอ่อเป็นเจ้า Kali แล้วกันนะครับ ขอ copy มาเปิด terminal นะฮะ git clone นะครับ วางลงไปเลยนะครับ ก็ ls ดูนะครับ มันเอ่อจะเห็นได้ว่าตัวนี้ก็จะมีตัว Kali AnonSurf นะครับ ก็จะ cd เข้าไปเลยนะครับ ก็ ls ดู แล้วก็ใช้คำสั่ง install นะฮะก็รอมาสักพักในการติดตั้งนะครับ พอตรงนี้เสร็จแล้วก็กด Y ไปนะครับ พอถึงตรงนี้ก็กด Y อาจจะต้องใช้เวลาสักพักนะครับผม แล้วแต่อินเทอร์เน็ตของคุณด้วยนะครับ <coughs> หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเสร็จแล้ว กดเคลียร์เพื่อล้างออกนะครับ ก็ทำการใช้คำสั่ง anonsurf นะครับ anonsurf ขีด h ดูนะฮะ ไม่ก็ anonsurf อ่า แล้วก็กดมันก็บอกว่าถ้า start นะ anonsurf แล้วกด start ก็ start system ไว้ anonymous นะครับ right under tor proxy อ่าก็จะเป็นการ start proxy ของ Tor นะครับ ก็กด start ส่วน status ก็เช็คว่าตัว anonsurf เนี่ยกำลังทำงานอยู่ไหม ส่วนตัว my ไอ พี ก็คือ show show your current ไอ พี address ก็คล้ายๆกับประมาณ show ไอ พี ของคุณนะครับอ่าก็สเต็ปแรกเลยนะฮะ ก็ service tor start นะฮะ ส่วนคนที่ใช้ distro อื่นที่เป็น ตัว Ubuntu ก็ต้องใช้คำสั่ง apt install tor นะครับ เพื่อเป็นการติดตั้งตัว Tor ลงไป หลังจากนั้นให้ใช้คำสั่ง anonsurf start นะครับ ก็ลองมาเช็ค ไอ พี ดูนะครับ ผมใช้ใน VMware มันอาจจะช้าสักหน่อยนะครับ มาแล้วนะครับ อืม เขาเปิดแท็บใหม่เลยนะฮะ ก็เปิดใน VMware ก็ช้านะ คอมกากทำใจฮะ ขอเป็นเว็บไทยแล้วกันนะฮะ เช็ค ไอ พี ผมไม่ได้ตั้งค่าให้มันเป็นอ่า ก็เมื่อกี้ผมได้ไปเอาอ่าตัวอันนั้นมาแล้วนะครับ ก็จะเอามาวางนี่เลยนะครับ เป็นของเว็บไทยนะฮะ ก็เช็คเลยนะ เช็ค ไอ พี ไทยแวร์ ดอท คอม นะครับ ผมก็จะไปเช็คว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วใช่ครับใช้ได้นะครับ มันบอกว่า country อยู่ที่เยอรมนีนะฮะ ที่ Hessen นะฮะ แฟรงก์ฟัสเหรอ Hessen Online แอล จี เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย แมงอะไรมาขึ้นบอก <laughs> แมลงอะไร อืม กลิ่นมัน มันมีพิษหรือเปล่า เออก็เท่านี้นะครับ ผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ